สมองเป็นสิ่งสร้างสรรค์เราต้องป้องกันให้สุดชีวิต
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Puenkaew วาไรตี้อารมณ์ดีมีสาระเพื่อนแท้ของเด็กไทยทุกคนค่ะ
กิ๊กกิ้วฮ่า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 
ช้างน้อยช้างน้อยเป็นอะไรเนี่ยช้างน้อยเป็นอะไรนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เลยเนี่ย
ฮ่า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  ลาลา คุณครูบอกว่าช้างน้อยเป็นเด็กถูกสเปค
<laughs> นี่ก็เลยก็เป็นช้างเข้าข้างตัวเอง <laughs> หลงตัวเองไหนลองบอกซิว่าถูกสเปคเนี่ยถูกสเปคยังไง
คุณครูบอกว่าช้างน้อยเป็นเด็กไม่เตี้ยไม่อ้วนไม่โง่
โอ้โห ช้างน้อย แสดงว่าช้างน้อยของป้าหญิงใหญ่เนี่ยมีคุณสมบัติครบถ้วนเลยนะคะ นอกเหนือจากการเป็นลูกช้างที่หล่อเหลาเอาการอย่างเงี้ย ช้างน้อยรู้ป่ะจ๊ะ ไอ้การที่เด็กไม่เตี้ย ไม่อ้วน ไม่โง่เนี่ย เป็นคุณสมบัติที่พ่อแม่ทุกคนเนี่ยหวังจะให้ลูกตัวเป็นอย่างนั้น โอ้ยป้าหญิงใหญ่ภูมิใจจริงๆ ช้างน้อย
แล้วรู้หรือเปล่าครับที่ช้างน้อยเป็นเด็กฉลาดอย่างนี้ก็ต้องยกความดีให้กับป้าหญิงใหญ่เพราะป้าหญิงใหญ่ดูแลเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็อาหารการกินให้ช้างน้อยอย่างดี
โอ้โห ขอบคุณนะจ๊ะพี่ติ๊กพูดซะป้าหญิงใหญ่ตัวลอยไปเลย แต่ป้าหญิงใหญ่ว่าพี่ติ๊กก็มีส่วนเหมือนกันนะที่ช่วยให้ช้างน้อยตัวเนี้ยเป็นเด็กฉลาด ช้างน้อย ว่าแต่ว่าคุณครูเขาบอกไว้หรือเปล่าจ๊ะว่าวิธีทำให้เด็กเนี่ยมีหุ่นสูงเพรียวแล้วก็เป็นเด็กฉลาดเนี่ยเขาทำไงจ๊ะไหนบอกสิ
บอกครับแต่ถ้าป้าหญิงใหญ่และเพื่อนๆอยากรู้ช่วงหน้าผมจะพาไปพบกับเคล็ดลับไม่เตี้ยไม่อ้วนไม่โง่ครับ
เอาละครับแล้วก็ช่วงหน้านะครับสำหรับเด็กสูงแล้วก็หุ่นดีแล้วก็ฉลาดนะครับอย่าพลาดโดยเด็ดขาดแต่ตรงนี้เราจะพักกันเดียวๆด้วยกีตาร์ตัวนี้ครับ1 2 3อ้าวเราจะพักเดียวเดียว
เราจะพักเดียวเดียว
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 เราจะพักเดียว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 
เราจะพักเดียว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 
เดียวเดียวครับ
ข้อมูลจากงานวิจัยล่าสุดนะครับ พบว่าเด็กไทยเนี่ยความสูงต่ำกว่ามาตรฐานประมาณเกือบ 500,000 คน แล้วก็อ้วนประมาณ 1 ล้านคน แล้วIQ เนี่ย ต่ำกว่ามาตรฐานเนี่ย มากกว่า25%ที่แย่กว่านั้นคือเมื่อเข้าโรงเรียนเนี่ย IQ ต่ำลงไปอีก นักวิชาการ หลายๆคนก็พยายามชี้นำ ให้สังคม คิดว่ามันเป็นจากขาดสารอาหาร พยายามเพิ่มสารอาหารเข้าไป เช่นเพิ่มไอโอดีนมั่ง หรือว่าเพิ่ม วิตามินอะไรต่างๆรวมทั้งให้ออกกำลังกายแต่ว่ามองข้ามความสำคัญของการนอนหลับให้เพียงพอเด็กไทยตั้งแต่ เข้าโรงเรียนประถมถึงระดับมัธยมเนี่ยก็พบว่าเด็กไทยเนี่ย นอนน้อยกว่ามาตรฐานวันหนึ่งน้อยกว่า1ชั่วโมงครึ่งทุกระดับชั้น คือถ้า เด็กเรียนประถมต้นควรจะนอนประมาณวันละ11ชั่วโมง
นักเรียนคะใครที่อยากตัวสูงและอยากตัวโตมั่งยกมือขึ้น ถ้านักเรียนอยากจะตัวโตและตัวสูงนักเรียนรู้ไหมว่าต้องนอนวันละกี่ชั่วโมง เก่งมากค่ะ11ชั่วโมงแล้วใครที่ได้นอนวันละ11ชั่วโมงมั่งยกมือขึ้น มีไหมคะ มีบางคนยังไม่ได้นอน11ชั่วโมงใช่ไหมคะเพราะนั้นเราต้องปฏิบัติตัวสมัยเราจะต้องนอนตั้งแต่กี่ชั่วโมง11ชั่วโมงเป็นต้นไปใช่ไหมคะ11ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยเราต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วเราก็จะมีสุขภาพกายที่แข็งแรงนะคะมีสุขภาพกายที่แข็งแรงแล้วเราจะนอนรู้สึกว่าสดชื่นใช่ไหมคะแล้วถ้าเราอยากจะตัวสูงและตัวโตเราต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะถ้าใครอยากจะเป็นคนสวยคนรูปร่างดีหุ่นดีต้องนอนกี่ชั่วโมงขึ้นไป11ชั่วโมงนะคะ
ประถมปลายเนี่ยก็นอนวันละ10ชั่วโมงมัธยมต้นก็นอน9ชั่วโมงมัธยมปลายก็นอน8ชั่วโมงครึ่ง ส่วนใหญ่แล้วจะนอนน้อยกว่านั้นประมาณชั่วโมงครึ่ง การนอนน้อยเนี่ยส่งผลให้ความสูงเนี่ยจะน้อยลง มีหลักฐานยืนยันว่าการนอนหลับจะทำให้สมองหลั่งฮอร์โมนชื่อว่า growth hormone จะทำให้ร่างกายตัวสูงขึ้น ถ้าทานอาหารออกกำลังกายแต่ไม่นอนตัวก็ไม่สูง แล้วถ้านอนไม่พอ ร่างกาย ก็จะหลั่งฮอร์โมนเกรลิน เกรลินก็ทำให้กินเก่งมากขึ้นก็ทำให้อ้วนการนอนหลับไม่เพียงพอ ส่งผลให้การเรียนรู้ขาดประสิทธิภาพ การอดนอนเนี่ยทำให้สิ่งที่เรียนรู้เข้ามาเนี่ย ไม่สามารถจะจดจำได้เป็นความจำถาวรคือพูดง่ายๆว่าเรียนไม่ต้องเยอะแยะแล้วแต่ว่าจำได้นิดหน่อยเอง ไม่สามารถจะนำความรู้นั้นไปต่อยอด ไปแก้ปัญหาต่างๆได้ เพราะฉะนั้นยิ่งเรียนก็ยิ่งโง่ ถ้านอนไม่พอ นะครับในต่างประเทศให้ความสำคัญเรื่องนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศญี่ปุ่นรณรงค์ให้เด็กนอนแต่หัวค่ำ แล้วตื่นแต่เช้า รวมทั้ง แนะนำให้เด็กทุกคนต้องทานอาหารเช้าเพราะอาหารเช้าเนี่ยจะเพิ่มพลังงานให้กับสมองทำให้การเรียนรู้เนี่ยดีขึ้น
หนัก31สูง130ดื่มนมเป็นประจำครับ กินผักให้เยอะๆ
ผมสูง 142 ครับ หนัก 47 ครับ นอนให้ครบ 11 ชั่วโมงครับ
สูง 120 หนัก 20 ค่ะ ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่กินผักให้เยอะๆค่ะ กินผักเยอะๆค่ะ ดื่มนมเยอะๆค่ะ นอน 11 ชั่วโมงค่ะ
โรงเรียนสตรีจุลนาคในอุปถัมภ์ของเจ้าพระยาธรรมศักดิ์มนตรีเนี่ยนะคะ ก็ได้ให้ความสำคัญเรื่องของการนอนเป็นอย่างมากนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น2ช่วงก็คือเรื่องของอนุบาลค่ะ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้ว น้องอนุบาลจะนอนพักผ่อน 2 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็ประถมถึงมัธยมเนี่ยนะคะ จะมีการงีบหลับหลังจากที่รับประทานอาหารกลางวันไปแล้วประมาณ 10-15 นาที การงีบหลับนี่ก็จะช่วยให้สมองของเด็กได้ มีการพักผ่อนพอตื่นขึ้นมาก็ได้มีความรู้สึกกระปรี้กระเปร่าแล้วก็พร้อมที่จะเรียนได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เห็นไหมครับน้องๆ โอ้โห ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ แต่ใครอยากจะตัวสูง ใครอยากจะฉลาดก็อย่างนี้เลยครับ เคล็ดลับนั่นก็คือ นอนหลับให้เพียงพอนั่นเอง
ใช่เลยค่ะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้เคล็ดลับแล้ว ปฏิบัติให้ได้นะคะ แล้วก็รับรองเลยนะคะ ทุกๆคนมีสิทธิ์ที่จะไม่เตี้ย ไม่อ้วน แล้วก็ไม่โง่ค่ะ
ช่วงหน้าเราไปชมการ์ตูนรู้อิโหน่-อิเหน่ที่มีคติสอนใจให้เป็นคนดีมีความยั้งคิดกันครับ ตอนนี้ต้องขอพักเดี๋ยวเดียวครับ
1 2 3อ้าวเราจะพักเดียวเดียวเราจะพักเดียวเดียวเอ้ยเราจะพักเดียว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  เดียวเดียวครับ Puenkaew เจ้าปัญญา Puenkaew เจ้าปัญญา
วุ่นวายและสับสน ปัญหาก็หลากหลาย เธอจะตัดสินใจยังไงดี เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงให้รู้อิโหน่-อิเหน่ รู้อิโหน่-อิเหน่ รู้อิโหน่-อิเหน่ รู้อิโหน่-อิเหน่เย่เย่
อีกไม่กี่วันเราก็จะได้ไปออกค่ายกับที่โรงเรียนแล้วเนอะ ตื่นเต้นจังเลย
ใช่ใช่อยากไปเร็วๆจัง
อ้าวบิ๊กแรปมาพอดี อ่านอะไรอยู่น่ะบิ๊กแรป
ท่าทางตั้งอกตั้งใจเชียว
อ๋อ ผมกำลังอ่านหนังสือเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้าเหรอ ไม่เห็นน่าสนใจตรงไหนเลยนี่
ใครบอกล่ะ ไฟฟ้าน่ะ เป็นเรื่องใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยนะ ทุกวันนี้เราใช้ไฟฟ้าอยู่แทบจะตลอดเวลา
จะว่าไปก็จริงนะ ตื่นเช้ามาเราก็เปิดไฟเปิดทีวี
รีดผ้า เป่าผม เปิดพัดลม
หาของกินในตู้เย็นด้วย
เห็นไหมล่ะ ว่าไฟฟ้าสำคัญกับเรามากจริง
ๆ แล้วหนังสือที่โยมอ่านอยู่นี่ เกี่ยวกับไฟฟ้าอย่างไรหรอ
เขาอธิบายวิธีใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยล่ะครับเนนแก้ว
จริงเหรอ เล่าให้พวกเราฟังมั่งสิ
สบม.สบายมาก มาเราจะเล่าให้ฟัง
จุดไฟรอเลยนะ
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ตอนนี้ลมแรงมากเลย รอให้ลมเบาบางลงกว่านี้ก่อนดีกว่า
ดีจ้าเราจะได้ไปเตรียมน้ำมาไว้ใกล้ๆตัวก่อนด้วย
เอ๊ะทำไมต้องรอลมเบา แล้วทำไมต้องเตรียมน้ำด้วยล่ะจ๊ะ
เพราะว่าตอนนี้ลมแรงไม่เหมาะกับการจุดไฟจ้ะ อาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ง่าย
ๆ ถ้าลมยังแรงอยู่ แล้วจำเป็นต้องจุดไฟจริงๆ ต้องคอยดูแลอย่างใกล้ชิด และเตรียมน้ำไว้ดับไฟด้วยนะ
อ้าวไฟดับ ไฟฟ้าลัดวงจรแถวๆเตาอบในครัวแน่เลย
เราลืมเนื้อไก่ไว้ตรงนั้นด้วยสิ เดินเข้าไปเอาแป๊บเดียวคงไม่เป็นไรเนอะ
ไม่ได้ไม่ได้ ถ้าเกิดไฟฟ้าลัดวงจร ห้ามเข้าไปใกล้บริเวณไฟฟ้าลัดวงจรเด็ดขาด โดยเฉพาะแถวๆที่เปียกน้ำ อันตรายสุดๆเลย
เดี๋ยวเฮาสิไปบอกคุณครูให้เฝ้ากดสวิตช์ไฟฟ้าที่ลัดวงจร พวกเฮาเฮ็ดบ่ได้แท้ๆ แต่ว่าถ้าคุณครูเฮ็ดบ่ได้ล่ะเฮาต้องเฝ้าเอิ้นช่างไฟฟ้ามาจัดการ
บิ๊กแรปเราไปเอาเศษไม้แถวนั้นดีไหม
โอ้ยอย่าไปเลย ตรงนั้นน่ะอันตรายสุดๆเลย เพราะต้นไม้หรือสิ่งปลูกสร้างที่ล้มทับเสาไฟฟ้า หรือสายไฟฟ้าที่ขาดเนี่ยอาจเกิดอันตรายได้นะ พวกต้นไม้หรือกิ่งไม้ที่อยู่ใกล้แนวเสาไฟฟ้าพวกนี้ก็อันตรายเหมือนกัน เวลาเราเจอพวกนี้ หรือว่าเจอไฟไหม้ใกล้แนวเสาไฟฟ้า สายไฟฟ้า เราต้องรีบแจ้งไปที่สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคทุกแห่ง หรือศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า PEA Call Center ที่เบอร์ 1129 เลยนะ นี่แหละครับ ข้อดีของการรู้จักใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัย
แล้วก็ยังได้ช่วยให้เพื่อนๆ ได้ระมัดระวังเรื่องไฟฟ้าอย่างถูกต้องด้วยนะคะ
เรื่องดีๆจังสิรู้แล้วต้องบอกกันต่อเลยครับ
จริงด้วย เราคงจะได้ช่วยลดการเกิดไฟไหม้และการใช้ไฟฟ้าอย่างไม่ปลอดภัยลงได้บ้างล่ะเนอะ
ดีมากเลยทุกคนที่รู้จักหาความรู้และเอาเรื่องดีๆมาคอยบอกเพื่อน เอาละไหนๆทุกคนก็มีความรู้เรื่องไฟฟ้ากันหมดแล้วอาตมามีความคิดดีๆล่ะ
ท่านสมาชิกผู้มีเกียรติครับ ขบวนการรักไฟฟ้าจะได้เริ่มออกปฏิบัติการได้เลย อย่าลืมนะ ว่าพวกเราจะต้องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัย และช่วยดูแลสังคมให้ทุกคนมีความรู้ดีๆแบบนี้ เหมือนพวกเราด้วย เอ้า ขอมือหน่อย ขบวนการรักไฟฟ้าถือกำเนิดขึ้นแล้วครับ
สำหรับคำถามประจำสัปดาห์นี้ ช้างน้อยขอถามเพื่อนๆว่า เด็กประถมต้นควรนอนวันละกี่ชั่วโมงครับ ตอบกันเข้ามาเยอะๆนะครับ ของรางวัลมากมายรออยู่ ของเล่นเสริมทักษะจากนิชิเวิลด์หนังสือนิทานสร้างสรรค์จากชมรมเด็ก หนังสือสาระสนุกสนานจาก C1 Kiddy Book หนังสือดีมีสาระจาก Plan for Kids
เอาละค่ะเราก็มาถึงช่วงเสียงจากเด็กไทยแห่งอนาคตแล้วนะคะวันนี้จะให้ช้างน้อยเป็นผู้อ่านค่ะช้างน้อยจ้าอ่านเลยครับ
จดหมายฉบับนี้มาจากเด็กหญิงชุติมาเทพมงคล จังหวัดปทุมธานี เขียนมาว่าถึงป้าหญิงใหญ่ พี่ติ๊กชิโร่ พี่ช้างน้อย ข้าพเจ้าเด็กหญิงชุติมาเทพมงคล หนูอยากให้ประเทศไทยมีต้นไม้เยอะ และมีสวนออกกำลังกาย อยากให้คนไทยทุกคนมีความสามัคคี มีความปรองดองกัน ป้าหญิงใหญ่คะทำไมคนไทยไม่รักกันเหมือนสมัยก่อนค่ะมีความขัดแย้งและอาฆาตกัน คนไทยของเราเป็นสยามเมืองยิ้ม ต้อนรับแขกบ้านเมืองนอนมาตลอดกาล ไม่เคยแล้งน้ำใจ ใครเดือดร้อนมาจากไหน คนไทยยิ้มรับเสมอ หนูอยากให้ประเทศไทยกลับมาเหมือนสมัยก่อนกาลค่ะ สุดท้ายนี้หนูขอให้ป้าหญิงใหญ่ พี่ติ๊กชิโร่ พี่ช้างน้อย อยู่คู่กับรายการนี้ตลอดไปค่ะ และให้พี่และป้าทั้งสามมีความสุขนะคะ จากหนูเฟิร์น ชุติมาเทพมงคล
โอ้โฮชื่นใจขอเสียงปรบมือดังๆให้หลานชุติมาเลยนะคะเนี่ยโอ้โฮฉบับนี้ผู้ใหญ่ได้อ่านแล้วคงอายเหมือนกันนะคะที่เด็กเขียนมาอย่างนี้เนี่ยชื่นใจ
สำหรับติ๊กชิโร่นะครับสำหรับพี่ติ๊กรู้สึกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่แสนประเสริฐนะครับ
ค่ะค่ะ <chuckles>
นี่ก็คือตัวอย่างอันดีสำหรับเด็กไทยยุคใหม่ ที่มองเห็นตัวอย่างที่ไม่ดีของผู้ใหญ่นะครับที่ทำให้เด็กๆเนี่ยมองเห็นว่าเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันนะเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับแล้วก็ในสิ่งที่เรียกว่า คำว่าสยามเมืองยิ้มตอนนี้ผู้ใหญ่หลายๆคนก็กำลังทำลายสิ่งเหล่านี้ที่เป็นสิ่งที่มีมาตั้งแต่ โบราณโบราณนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่มีเรื่องราวดีๆแบบนี้ ก็ส่งมาเล่าสู่กันฟังได้ที่ รายการ Puenkaew ตู้ปน122 ปทจ.จตุจักร กรุงเทพ 10900 นะครับ
และเหมือนเดิมนะครับสำหรับนักคิดนักเขียนคนเก่งของเราถ้าใครเนี่ยเขียนจดหมายและส่งมาที่รายการ Puenkaew ของเราแล้วได้รับการอ่านออกอากาศแบบนี้เตรียมตัวเลยครับรับอุปกรณ์กีฬาจาก FBT เย้
เอพี่ติ๊กครับ ช้างน้อยอยากรู้จังครับว่าช้างน้อยเกิดมาได้ยังไง
และก็จะฝากไปถึงเด็กๆทั่วประเทศเลยนะครับเด็กๆมีสิทธิ์ที่จะถามนะครับแล้วก็ในสิ่งไหนที่เราสงสัยถามได้ครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งถามว่าช้างน้อยเกิดมาได้ยังไงอย่างนี้ต้องโยนคำตอบไปให้กับป้าหญิงใหญ่แล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะเพราะว่าทุกๆคำถามของเด็กก็จะต้องมีคำตอบที่ถูกต้องไปฟังกันเลยค่ะ วันนี้ป้าหญิงใหญ่จะอ่านนิทานเรื่อง น้องนุ่นเกิดมาได้อย่างไรให้ฟังกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ วันหนึ่งเมื่อไม่นานมานี้เอง คุณพ่อของน้องนุ่นรู้สึกรักคุณแม่ของน้องนุ่นมาก เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่ดีทำงานเก่งมีน้ำใจต่อเพื่อนๆ คุณพ่อจึงคิดว่าผู้หญิงคนนี้แหละจะเป็นแม่ที่ดีและทำให้ครอบครัวเรามีความสุข จึงถามคุณแม่ว่า
ที่รัก ผมรักคุณนะ แต่งงานกันนะครับ
จริงเหรอคะ เออ ก็ได้ค่ะ ฉันก็รักคุณเหมือนกัน
และผู้ใหญ่ของทั้งคู่ก็ได้จัดงานวิวาห์มงคลขึ้น
มีความสุขมากๆนะจ๊ะ
เพื่อให้ทั้งคู่ได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข
มีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับ
ในคืนวันแต่งงาน ความรักที่พ่อมีต่อแม่เปี่ยมล้นหัวใจ และความรักที่แม่มีต่อพ่อก็เปี่ยมล้นหัวใจเช่นเดียวกัน ทั้งสองจึงแสดงความรักที่มีต่อกัน พ่อกอดแม่แนบชิด อวัยวะสืบพันธุ์ของพ่อแข็งตัวขึ้น เพื่อเข้าไปในตัวแม่ได้อย่างสะดวกสบาย และอวัยวะสืบพันธุ์ของแม่ก็ชุ่มชื่นเพื่อเปิดรับความรักของพ่อด้วยใจที่เปี่ยมสุข และแล้วตัวอสุจิหรือที่เรียกกันว่าสเปิร์มซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อนับหลายล้านตัวก็ได้ออกมาจากตัวพ่อ และทุกๆตัวต่างก็มุ่งหน้าว่ายน้ำแข่งกันไปยังรังไข่ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ของแม่ และจะมีเพียงตัวสเปิร์มที่แข็งแรงที่สุดแกร่งที่สุดเพียงตัวเดียวเท่านั้นที่จะเป็นผู้พิชิตเข้าไปในรังไข่ของแม่ หลังจากนั้นเซลล์สืบพันธุ์ทั้งสองก็ทำการปฏิสนธิกันผสานเป็นหนึ่งเดียวนั่นคือสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดของโลกมนุษย์ และตัวอ่อนน้อยๆที่เกิดจากความรัก มีชีวิต มีหัวใจอยู่ในท้องของแม่ก็ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างมีความสุข ตัวอ่อนเติบโตขึ้นโดยอาศัยอาหารในเลือดของแม่ ผ่านสายสะดือที่ติดอยู่กับลูกน้อย วันเวลาผ่านไป เด็กน้อยที่อยู่ในท้องก็จะโตวันโตคืนจนกลายเป็นทารกน้อยที่สมบูรณ์แสนน่ารักรอเวลาเกิดจนกระทั่งครบ9 เดือน คืนวันหนึ่งคุณแม่ปลุกคุณพ่อ
ที่รัก ได้เวลาแล้วค่ะ รีบเรียกรถพยาบาลได้แล้วค่ะ
ครับ ฮัลโหล โรงพยาบาลเหรอครับ รีบมาได้แล้วครับ
อีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียว ยินดีด้วยครับ ได้ลูกสาวครับ น่ารักเชียว
เด็กทุกๆคนเกิดขึ้นมาได้ด้วยวิธีนี้ และเมื่อหนูโตขึ้นก็ต้องรอให้ตนเองมีร่างกายที่โตเต็มที่ประมาณตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป และจริงๆแล้วควรจะรอให้มีงานทำเพื่อมีความรับผิดชอบและหนูก็จะได้เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่ดีของเด็กน้อยในอนาคตได้ค่ะ
ครับก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอส่งแรงใจไปให้กับทุกคนแล้วก็ในทุกพื้นที่ที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมนะครับผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนไทยไม่ทิ้งกันแต่ถ้าใครยังไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่าลืมโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์1784ได้เลยนะครับเพื่อการช่วยเหลือครับ
ค่ะและสำหรับป้าหญิงใหญ่ก็จะฝากหมายเลข 1387 ซึ่งเป็นหมายเลขที่จะให้คำแนะนำปรึกษาแล้วก็ให้ความช่วยเหลือแก่เด็กๆนะคะโทรฟรี 24 ชั่วโมงค่ะแล้วก็สำหรับเด็กๆที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้นะคะถ้าเผื่อขาดเครื่องไม้เครื่องมือในการเรียนการสอนหนังสือหนังหาสมุดหายไปหมดนะคะแล้วก็ไม่มีกระดาษดินสอหรือไม่มียูนิฟอร์มที่จะใส่ไปโรงเรียนรีบติดต่อมาที่สายเด็ก 1387 ได้เลยค่ะ
และพบกันใหม่วันจันทร์หน้าทางโมเดิร์นไนน์ทีวีแห่งนี้
ต้องจากกันด้วยเพลงนี้เหมือนเดิมนะครับวันจันทร์หน้าเรามาพบกันใหม่ครับ1 2 3
วันจันทร์หน้าเรามาเจอกันวันจันทร์หน้าเรามาเจอกันกับรายการ Puenkaew สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ศีลห้าศีลห้าศีลห้าแปลว่าอะไรนะฟังไม่เข้าใจ ศีลห้าศีลห้าศีลห้าเข้าใจไม่ชัดจะปฏิบัติยังไง ศีลนั้นคือจุดหมาย กล่อมเกลาจิตใจเส้นทางพ้นทุกข์ให้สุขใจ